โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวฮอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์และชาว ULC Sec 004 กันด้วยนะครับ วันนี้กลุ่ม 7 ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนดำนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's go ศตวรรษที่ 16 จุดเริ่มต้นของทาสชาวแอฟริกันในประเทศอเมริกา การค้าทาสแอตแลนติกเป็นระบบที่ชาวแอฟริกันถูกจับเป็นทาสและถูกขนส่งไปยังทวีปอเมริกา เพื่อทำงานเป็นแรงงานหนัก ระบบนี้เกิดขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 16 ถึงศตวรรษที่ 19 โดยมีการขนส่งทาสผ่านเส้นทางสามเหลี่ยม ระหว่างยุโรป แอฟริกา และอเมริกา เส้นทางการค้าทาส ยุโรปไปแอฟริกา พ่อค้าชาวยุโรปเดินทางไปชายฝั่งแอฟริกาเพื่อนำสินค้า เช่น ปืน ผ้า และเครื่องมือ ไปแลกกับชาวผิวดำที่ถูกลักพาตัวจากหมู่บ้านของพวกเขา แอฟริกาไปอเมริกา เป็นช่วงที่ทาสถูกขนส่งข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก สภาพบนเรือแออัดใช้อากาศร่วมกัน อาหารขาดแคลน โรคระบาดแพร่กระจาย ทาสบางคนเสียชีวิตก่อนถึงปลายทาง อเมริกาไปยุโรป ทาสที่รอดชีวิตถูกขายและถูกบังคับให้ทำงานในไร่ข้าว ฝ้าย ยาสูบ และอ้อย สินค้าที่ผลิตได้ก็ถูกส่งกลับไปที่ยุโรป สภาพความเป็นอยู่ของทาส ทาสทำงานวันละ 12-16 ชั่วโมง ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ร้อนระอุ ทาสถูกลงโทษอย่างรุนแรงหากไม่เชื่อฟัง เช่น ถูกเฆี่ยนตี ถูกล่ามโซ่ หรือแม้แต่ถูกประหารชีวิต ทาสไม่มีสิทธิทางกฎหมาย ทาสถือเป็นทรัพย์สินของนายทาส ไม่สามารถแต่งงานหรือมีครอบครัวได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย กฎหมายที่สนับสนุนระบบทาส Slave Code เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อควบคุมทาส เช่น ทาสไม่มีสิทธิ์เรียนหนังสือ หรือเดินทางโดยไม่มีใบอนุญาตในอเมริกา รัฐทางใต้นั้นต้องพึ่งพาแรงงานทาสอย่างมาก ทำให้เกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลทางเหนือที่ต้องการยกเลิกทาส
อับราฮัม ลินคอล์น ผู้ยกเลิกระบบทาสในอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์น เขาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา และยังเป็นผู้ที่ยกเลิกระบบทาส และเส้นทางสู่การเป็นประธานาธิบดี อับราฮัม ลินคอล์นเกิดในปี 1809 จากครอบครัวชาวนา เขาเป็นคนเก่งที่เรียนหนังสือด้วยตัวเอง และยังจบทนาย ในขณะเดียวกัน เขายังเป็นสมาชิกของพรรครีพับลิกัน และยังต่อต้านระบบทาสสงครามกลางเมือง 1860 ลินคอล์นได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี และเนื่องจากนโยบายของเขาทำให้ทางใต้ไม่พอใจ จึงเกิดการแยกตัวออกจากสหรัฐ 1861 ถึง 1865 เกิดสงครามระหว่างฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ 1863 ลินคอล์นประกาศเลิกทาส
การลอบสังหาร วันที่ 14 เมษายน ปี 1865 อับราฮัม ลินคอล์นถูกลอบสังหารในโรงละครฟอร์ด
หลังจากที่ลินคอล์นเสียชีวิตทำให้การฟื้นฟูประเทศหลังสงครามยากขึ้น และปัญหาการแบ่งแยกเชื้อชาติยังคงเดิม
โอเค ได้